ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ค่ะ ค่ะ
พอดีพี่น้ำฝากเสื้อมาให้ มี FC มี FC ซื้อให้ป่ะไปยังว่าข่อยมาเฮาผู้ใดลักรถข่อยไปใส่ซะดิแมน
ขอบคุณ FC นะคะ
อ่า มีพี่น้ำฝากมาให้
ขอบคุณพี่น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อยศนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า พอดีไปไปพอดี แล้วก็ได้ของชื่อใจ
อันแล้วร้านมามือใดแบบนี้ยูโรยูหยังมาไป
เอายูโรกลับมาแล้วเด้ล่ะ
เอาบอก
เออก็กลับมาพร้อมกันนี่เด้
พอเสร็จได้เคลียร์สคริปต์ให้เขาเพราะว่าเขาบอกกับอาจารย์ทินไว้แล้วล่ะ
เออ ยูโรกลับมาถึงแล้ว มาพร้อมกันเมื่อวานนี้แหละ
ค่ะโมมี่หล่อมาก เอา
รถหรือคน
อ๋อแล้วไม่ได้แล้วรถหล่อมากใช่ไหม
อืมเนี่ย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 บ่อันนั้นเหรอเด้ประเทศนี้เออ ยังว่าเลี้ยวมาเอารถข่อยเสียไปใส่ฉันดอก ผู้ใดรถมาจอดหยังลงนี่ซั่นน่ะมันใส่ได้แท้สิเปลี่ยนโสมใหม่พี่น้องกำลังจะเปลี่ยนโฉมใหม่ อืม กำลังสิเปลี่ยนกำลังสิเปลี่ยนสีพี่น้องกำลังไล่ไล่ขอบไปไล่รู้สึกว่าสิดีอยู่เพราะรอบก่อนนั่นเอ่อรอบก่อนนั่นเป็น เอามาติดติดได้ก็แปะบ่อยู่พี่น้อง ก็จะเปะก็จะเกือบเกือบจะไม่อยู่ ใครจะเลี้ยงน้ำ
ใครจะเลี้ยงน้ำสงสัย
ผู้ใดหมานก็เลี้ยงนะแม่น้ำนี่เนาะ
เนาะอีหลีเหรอผู้ใดหมานกันเลี้ยงได้ไหมขอบคุณค่ะ
อืม ไปนี่ที่ผู้สิเลี้ยงน้ำ
ฮะ
แม่นมาแล้วถือเงินมาแล้ว
นี่ไงโสมโอที
เอานี่ดิ นี่คนเลี้ยงน้ำ
โส
คนเรียกน้ำ
โอ้ยอย่าบาเถอะมันสอบ
มโอท
เอา
แล้วเหมือนบ่เคยเรียกมีแต่หาของมาขาย
ี เอา
แทนที่จะเอามาเฮ็ดมาให้สู่ลูกสู่เต้ากิน
เออ เออว่าเลยซั่นน่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดเอามาขาย
ให้
นั่น
แต่
บอกเจ้าของอยากซื้อ
แทนที่จะเฮ็ดให้เอาเอาเอามาซิมเด้อันนี้
ฮะ
อืม
เอาบอดแหนมเขาก็เอาเลยคนนึกว่า
นี่ดี
คนนึกว่ามันมันเป็นหมักหน้ามันกินบ่ได้
อืม
เอาฝาเบียร์จะกินบ่ได้
เออ
มันต้ม
เอา
มันต้องให้มันซิมก่อนค่อย
มันสม
แต่สมหมูยัง
ซื้อ
จังไดมันบอกนาวเด้ล่ะ
กินได้เออ
มันบ่แม่นสม
เอาสมหมูมันบ่สบมันบ่อันก็กินได้เนาะอันนี้หมักนาวเนาะ
บอกนาวจังไดบอกมาบอกบอกสมแล้ว
หมักนาวมันเอาไปแก่กินสวงสวงหมวกนอน
เนาะ จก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 เราต้องบอกว่ามันเปรี้ยว
ใช่
อืม
ถ้ามันส้มไม่ใช่ เพราะมันไม่ส้ม
อืมอืมพันแถว
เจ้าของเป็นว่าใส่มาตีเขาไหนบักฮา
ดีละ
เออ
อืม
เอาพากันแก้เนี่ยแก้ทานเนี่ย ได้หลายทาแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วคอนเสิร์ตช่วงแรก
แต่ว่าเต้นบ่ได้ มีแต่แฮแต่อีลง
เบิดแล้ว
หืม
น่ะเต้นบ่ได้แล้วนะเขาเต้นได้เบิด
เบาดัง เบาดัง อายคนเนี่ยอยู่แถวแปดคุณเชิด
เอากูเป็นพี่น้องนักดนตรีกูก็ต้องอยู่ใกล้ๆเขาเจ้าตัว
เขาเต้นบ่สวยจบบอ
อืม
บ่สวยบ่เป็นหยังดอกปีกอีหยังเขาบังเบิด
เอา
เออเนาะแม่นบ่
บอเขาเต็มโรงงานเลยอยู่แถวแปด
เอาต้องต้องบอกว่าหลักความเป็นจริงเวเวลาใส่ชุดมาแล้ว
รถสิออก
เขาบังเบิด
รีบ
เออ ผู้ใดสิบังเนาะอยู่หาแต่ผู้บัง
แมน
เพราะว่าจะบอกว่าฤดูกาลนี้ชุดแบบว่าปูกล้องมาก
รถท่านไหนออกรถคุบบอออก อืม
เอาหยังมาแจกเนาะ
สวยบ่สวยเขาก็ได้เงินคือเก่านั่นล่ะ
แม่
อืม
จังไหนก็มีผู้บัง
เราเอาตีนี่นี่หยุดห้ามเบา
จังไหนก็มีผู้บังแหละ
มันเดน้องเบี้ยมาแล้วเด่นน่ะ
สวัสดีโอ
เสือกิน้เนี่ย
ยอย่ามาจอหลายนางนะ
ซื้อหยังให้กิน มันเบิดแล้ว
น้องเบียร์
เสือกินแน่
จ้าสวัสดีครับ น้องเบียร์ได้ได้ไปอันของฝากอ่ะ
ต้ม
เขาเอาเบิดแล้วนี่
ได้ของฝากหรือยัง
ไอ้เขาฝากก็ให้แม่โด
ของฝากอยู่น้ำมัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับรถชนะ
อยู่น้ำบอมแบมเด่น
จะนาลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
สวยถูกใจไหม
เอาหยัง
ไม่ได้หยังอ่ะ
ถูกใจไหม
นี่ยังอ่ะเบียร์
สวยค่ะ
ส่งหยังมา
มังคุดกับสร้อยต่างหูจ้ะ
อืม ชุด
เอาไม่แม่ใส่ยาขางนี่นะตุ่มหู
แต่บริงานปันนันสิมาหาแต่ของเขา
อุ้ยแม่
เอากระใส่ให้มันงามแม่
แม่จะแม่จะจับคู่
เดี๋ยว
อืม
เขาใส่หมดสวยยับ
หลายหลายพี่น้องส่งมาให้หักแต่ว่าบ่ค่อย
เบียร์
บ่ต้อง
ได้ใส่
อันตุ้มหูอันกลมๆแม่มักตุ้มหู
อืม
บ่ต้องให้เล่าแล้วใส่มันจะ
กลมๆแล้วบัดนี้อันที่เป็นซุป
มันจะคือมาเพราะ
ซุป
คือมา
ซุปกันเด้แต่ว่าคันเป็นอันนั้นใส่บ่ได้
อ๋ออัน อ๋อแล้วแม่นอยู่แล้วมักใส่แบบกลมๆแบบ
เออ
เงินแท้จั่งซี้นะ
แท้อันอื่น
อืม
ป๊า
ใส่บ่ได้นอกจากอัน
โอ
ดบ่ค่อยได้เห็
กลมๆ
้
น
ของปลอมใส่ว่าได้
นี่โทรมา
อันนี้เดินทางมาถึงเมื่อวานนี่
แม่หัวตะมาตะกรุงเทพตะมือ
ปื๊ดเราไทยทำไม
เอากับเบิ้งสีนะเปียงเนี่ยเบิ้งสีนะเปียง
ไทยเออเนาะ
ปื๊ดบ่เพิ่นสีขาวๆเพิ่
เดี๋ยว
แม่หัว
นไป
อืม
ตะมาแต่
เอาเดี๋ยว
นั่น
กรุงเทพบางหัน
คนอื่นเขาไปอยุ่กรุงเทพมาถือข้อเล่นกัดคือเขาเนี่ย
เออขาวขาวปื๊ดดิ
ว่า
เบิ้งสี
มันเป็นเลนทะเลเพิ่นเลยผิดสี
เบิ้งสีผิว
อาทิ เล่นทะเลแดดกัดว่ะแดดกัดว่ะ
ไปเล่นน้ำทะเล เออ ไปนอนตากแดดพุ่นเนาะ ไปนอน
กัด
ไปนอนอาบแดดเนาะ
แดดกัดก็เลยขาวขึ้นมาแน่จักหน่อย
ผู้หอนสิอาบแดด
ไปนอนอาบแดด โอ้ย
แต่ว่า แต่ว่าข่อยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งพ่อข่อยหายไหม
เอาบ่มาติ
จักว่าไปใส่บูนัดไว้มืออื่นเพิ่นว่า มืออื่นพ่อจะพาไปอั่น
แสดงว่าละแสดงว่าเราเมื่อยติหึ
เพิ่นว่า มืออื่นพ่อ
มาไปแล้วมาไปคือว่าญาติเราเสีย
แม่นนั่นแหละก่อนสิบ่ได้ไปนำกันน่ะญาติเราเสียโทรมานัดไว้ข่อยแต่งแต่ตื่นแต่เช้ามันมาแต่งหน้าแต่ง
อืม โอ้แต่งหน้าทาทาน
แต่งหน้าทาเลยมาเบิ่งในโพสต์เราแล้วว่าอันญาติเสียกลับจ่อยว่าซั่นเนาะ ไปหาไป
แล้วไป
จักมือและล่ะนะ
แต่งหน้าทา
แล้วไปแม่นมื้อเรากลับมาแม่นบ่แม่น
ไปสองมื้อจ้ะ
บ่
บ่มื้อใดวะ
ไปมือเข้าไปล่ะ
แล้วเราก็มาเราเราไปไทยบ้านน้องอิงอยู่แต่ว่าตอนนี้หมุดป่าหลงป่าค่าไทยคลิปหอดใส่แล้วบ่
เออ
อุ๊ยลืมบอกยายไลอั่นซื้อเห็ดมาฝากแหน่เนาะ
ลืมเบิ่งทางเลยจะได้
เนาะแล้วไกลมา
บ่แม่นเราสิซื้อมาอยู่ติหอดใส่แล้วผู้พ่อข่อยยังว่าบ่แม่นพ่อข่อยหายละติแม่ข้าแต่ถ่ายคลิปบ่เบิ่ง
เราสิบอกคำ
เออ
ทางเขาบ่เบิ่ง GPS ขี่รถหอดใส่แล้วบ่ตอนนี้
โอ๊ย
สร้างว่า
เป็นห่วงเด้นี่ลูกเป็นห่วงว่าสิโทรถามก็
ฮอดไสแล้วล่ะเบี้ย
จักหอดใส่บุญนี่บ่ให้โทรถามเพิ่นจักเทื่อโทรถามก่อนเด้อ
เออโทรเบิ่งดูล่ะ
เออโทรเบิ่ง
เอ่ อั่น บอกซื้อเห็ด อั่น ตะไคร้มาฝากแม่นำแหน่
เดี๋ยวเด้อเลาสิรับบ่ซั้นเดะ
เออ โทรเบิ่งโทรเบิ่ง
โทรเบิ่งก่อนอยู่ไสน้อพวกข้อยหลงป่าหลงดงทางใดบุ เปิดพูดก่อน
ใหญ่
เมื่อยบ่ทันเซา
ก็ยังว่า ให้ลูกสาวแต่งหน้าท่าตื่นมาแต่
อืม
เออ
เช้าบ่เห็นพ่อยังว่า
แต่งหน้าเก้อเลยแม่นบ่เออ
เที่ยงเด้อเที่ยงว่าซั้น
แต่งหน้าท่าเก้อเลยว่าซั่นเถาะ
เที่ยงเด้อเที่ยงเพิ่นว่า แต่งเที่ยงเด้อนัดกันไว้เที่ยงเด้อว่าซั้นเขาสิไปหาซื้อวิกเพิ่นว่าเขาสิแต่งตัวเป็นผู้เฒ่าเขาว่า
อืม
หาซื้อวิกใหม่ตื่นมาแล้วหายจ้อย
อืม
<laughs> หลง หลงทางฮอดไสบุนี่คือบ่รับโทรศัพท์
บ่รับฮอดสาย
นี่พี่น้องเพิ่นบ่รับสายฮอดไสแล้วบุนี่หึ
มื้อนี้ก็มาอยู่บ่โดนมื้อนี้เอาของมาส่งลูกสาวแล้วก็สิ
เอาบ่
เมือบ้าน เพราะรู้สึกว่ามันจะเพลียเหลือเกินมื้อนี้
เอ้าเลาคือบ่รับสาย
รับบ่ล่ะเบียร์
บ่รับเลย
อืมพ่อเธอเป็นหยังเนาะบัดทีนี้เนาะปานนี้
ฮอดไสแล้วบุ อุ๊ยรูปเพิ่นแหมเบิ่งพี่น้องเบิ่งรูปเพิ่นฝั่งหนึ่งเป็นบ่าวฝั่งหนึ่งเฒ่า <laughs> บ่รับสายเดะเนาะ อุ๊ยไม่รับสายว่าซั้นอุ๊ยบ่รับสายนี่สงสัยคาถ่ายคลิปรึจั่งใดบุนี่หมุนป่าฮอดไสแล้วน้อจากศรีสะเกษมาบ้านแพง
ทัน ทันได้มาไปล่ะเบี้ย
บ่ทันเห็นหน้า
ทันได้ออกจากบ้านนั่นอุ๋งอิ๋งไป
ได้ได้ยินพี่น้องว่าอิหยังก็อิหยังไล่กลับ กลับไปโดมแล้วคือว่าซั่นวังเฮาไล่น่ะ
แม่นเขาเจ้าว่าเดี๋ยวพ่อก็มา
มื้อเช้านี่บ่
แม่น
แล้วว่าซั้นมาคือบ่เห็นเลาซั้นเดะ
ว้ายคันกลับเลาคือสิทันฮอดแต่ทันได้
เมื่อวานเราเป็นมื้อ มื้อคืนเราไปนอนบ้านลุงอิงติ
บ่รู้คือกันจ้ะเลาน่าจะมาถ่ายคลิปนี่
เลาน่าจะมาแต่บ้านล่ะ แล้วก็ แล้วก็สิ
อืม
อาจจะแม่นจ้ะบ่รู้ว่าเลาจะแวะไสตื่มบ่เบิ่งคลิปเลาก่อนต้องติดตามสถานการณ์เลาว่าเลาฮอด
แวะ
อืมเดี๋ยวเราก็อัปลงประจำแล้วก็ติแต่ว่าเรานี่บ่ได้อั่นบ่ใครได้อัปบ่ใครได้อัปคลิปครับมาเบิ่งบรรยากาศ
ไสแล้ว ก็ว่ากลับแล้วเด้อว่าจ้าว่าซั้นเอ้าสามชั่วโมงที่แล้วแล้วเดะล่ะ
ทางพี่ เอาทางนี้เขาเจ้าก็แอ้มแล้วตัวนี้แหม
ไสน้อพี่น้องพ่อข้อย
ฮะโรงครัวเขาเจ้าก็แอ้มใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
เอ้าทางพู้นเฮ็ดโรงครัวบ่จ้า
อ้าวแม่นหมากอิหยังนี่
ฮะ
หมากหยังนี่
มะเงาะมะเงาะเอ่อฮะ
น้องส้มป๊อกเอามาให้ค่ะ
อันนี้
น้องส้มป๊อกเอามาให้เข้ามาแบ่งกันห้น่อย
โอ้โอ
น้องส้มเอามาให้
อ๋อบักเงาะ
มันขนหน่อยมันก็เลยหน่วยหน่วยอันนั้น แต่ว่ามันหน่วยใหญ่อยู่
เงาะ เงาะสีเด้น
มันก็หน่วยใหญ่อยู่เด้ล่ะ มันก็หน่วยใหญ่อยู่เด้ล่ะ
ต้อง ซิมเบิ่งพ้อหวานบ่
เงาะสีเด้น
คิดฮอดพ่อกรรชัยเดะอยากแกะบักเงาะให้เลากินเอาแข้วกัดเอาให้เลากินขน
อืมเงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
เงาะสี
สีหยัง สีแดง สีแดง
พี่ปอไม่กินเงาะบ่จ้า
สีออกแดง
เงาะสีแดง อ่ะคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวถือโอกาสลากบักเงาะก่อนครู่ปอบอยู่ดอกพี่น้องอ่ะคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้อง